คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย D-Link by King ไอ ที ประกัน Lifetime Forever สิบ ปีก็เคลมได้ ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ ว่าวันนี้เดินทางมาถึงคนที่แปดในกิจกรรมผีไม่มีน้ำแล้ว วันนี้เป็นสายของพี่นทีครับ จุดจบของมนต์ดำ สวัสดีครับพี่นที
สวัสดีครับพี่นัท
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับพี่นัท
ถ้าพร้อมแล้วเรื่องนี้ฮะ ตั้งชื่อเรื่องว่าจุดจบของมนต์ดำ เรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไง เชิญครับ
ครับ <coughs> สวัสดีนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยได้รับฟังมาจากคนที่เข้ามาแก้ของนะครับ
ครับ
ขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับก็คือคุณบอลนะครับเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีนะครับแล้วก็การงานดีการเงินดีนะครับค่อนข้างเป็นผู้ชายที่ค่อนข้าง perfect เลย
อืม
แล้วก็มีผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยให้การหมายปองนะครับก็คือเหมือนต้องการเข้าหาคุณบอลค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่นะครับคุณบอลเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหนเลยเพราะว่าในใจคุณบอลนะครับ มีเพียงแค่คุณเก๋ที่เป็นภรรยาของเขาแค่คนเดียว
อืม
คุณบอลและคุณเก๋ครับรักกันมากนะครับไม่เคยทะเลาะกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวทั้งคู่นี่คือมีอะไรก็คือแชร์กันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทุกคนในออฟฟิศคุณบอลเนี่ยต่างรู้ดีเลยว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนครับที่สามารถเอาชนะใจคุณบอลได้ นะครับจนกระทั่งมีพนักงานใหม่เข้ามานะครับพนักงานคนเนี้ยมีชื่อว่านิด
ครับ อืม
คุณนิดเนี่ยครับตกหลุมรักคุณบอลตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอคุณบอลเลยนะครับคุณนิดพยายามเข้าหาคุณบอลนะครับแต่ก็ไม่เคยสำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ครับ
จนกระทั่งนะครับคุณนิดเนี่ยมารู้ว่าคุณบอลนั้นมีภรรยาอยู่แล้วแต่นะครับเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้คุณนิดเนี่ยเลิกล้มความตั้งใจที่จะเข้าหาคุณบอลเลย
อืม
แต่มันกลับกลายเป็นแรงผลักดันแรงกระตุ้นนะครับที่ทำให้คุณนิด ยิ่งอยากเอาชนะคุณบอลและตัวภรรยาให้ได้
ครับ
ระยะเวลาผ่านไปนะครับทุกคนในออฟฟิศต่างพากันตกใจ เมื่อสิ่งที่เห็นนะครับก็คือคุณบอลและคุณนิดมาทำงานพร้อมกันกลับบ้านพร้อมกัน และคุณบอลกับคุณนิดนะครับมีความสนิทกันมากจนเหมือนจะเกินเลยคำว่าเพื่อน
อืม
ทั้งที่เรื่องนี้ไม่เคยไม่น่าจะเป็นไปได้
ครับ
แต่นะครับความตกใจเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่พนักงานในออฟฟิศเพียงเท่านั้น แต่ยังสร้างความแปลกใจให้กับคุณเก๋ด้วยนะครับปกติแล้วตัวคุณบอลจะกลับมากินข้าวที่บ้านทุกวันไม่ว่าจะติดงานหรือจะกลับดึกแค่ไหน หรือว่าจะไปต่างจังหวัดหรือยังไงก็ตามครับคุณบอลจะกลับมากินข้าวที่บ้านอยู่เสมอ
อืม ครับ
แต่พักหลังมาเนี่ยครับคุณบอลไม่เคยกินข้าวที่บ้านเลยแม้แต่มื้อเดียว แม้แต่ผลไม้ที่คุณเก๋ปอกมาให้คุณบอลไม่คิดจะกินเลย
อืม
พอกลับถึงบ้านคุณบอลเก็บตัวเงียบอยู่แต่ในห้อง ยิ่งทำให้คุณเก๋แปลกใจครับคุณเก๋เนี่ยเลยได้โทรไปถามรุ่นน้องที่รู้จักกันนะครับซึ่งทำงานอยู่ที่เดียวกับคุณบอล แต่รุ่นน้องนั้นเนี่ยกลัวว่าตนเองครับจะไปเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเก๋และคุณบอลทะเลาะกัน ก็เลยโกหกไปว่าช่วงเนี้ยพี่บอลงานเยอะน่าจะเครียดเลยกลับบ้านดึก
อืม
นะครับแต่คุณเก๋เขาเลือกที่จะเชื่อในเซนส์ของตัวเองมากกว่านะครับเพราะว่าคุณเก๋เนี่ยเซนส์คุณเก๋กำลังจะบอกว่าคุณบอลกำลังมีมือที่สาม
ครับ อา
คุณเก๋ได้นำเรื่องทั้งหมดนะครับโทรไปเล่าให้เพื่อนสนิทของคุณเก๋ฟัง เพื่อนสนิทคุณเก๋คนนี้ครับผมเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นสายมู เขาเลยแนะนำคุณเก๋ครับไปที่ตำหนักตำหนักหนึ่ง นะครับแต่คุณเก๋เนี่ยณตอนนั้นคุณเก๋ไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้เลยก็เลยไม่ได้ที่ตกลงที่จะไปที่ตำหนักนี้
ครับ อืม
แต่พอระยะเวลาผ่านไปครับเหตุการณ์มันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ตัวคุณบอลเริ่มไม่กลับบ้าน เริ่มเกิดปากเสียงทะเลาะกันมากขึ้น
ครับ
นะครับคุณเก๋ไม่รู้จะทำยังไง จึงยอมไปที่ตำหนักนั้นที่เพื่อนแนะนำมา เมื่อคุณเก๋ครับเดินทางไปถึงที่ตำหนักทางอาจารย์นะครับได้ตรวจให้คุณเก๋แล้วแล้วพูดขึ้นมาว่าแฟนมึงโดนทำของใส่
อืม
มึงรีบพาแฟนมึงมาแก้ แต่ตัวคุณเก๋ครับรู้ดีว่ายังไงคุณบอลก็ไม่มีทางมาคุณเก๋แน่นอน
ครับ
ก็เลยบอกอาจารย์ไปครับ ทางอาจารย์พูดขึ้นมาอีกว่ามึงยอมจ่ายไหมล่ะถ้ามึงยอมจ่ายเดี๋ยวกูจะทำให้ผัวมึงอะกลับมาที่บ้าน
โอ้
ตัวคุณเก๋นะครับอยากหาทางออกเรื่องนี้จึงตกลงที่จะทำและยอมจ่ายเงินให้อาจารย์ ทางอาจารย์ครับนัดวันที่จะทำพิธี
ครับ
พิธีที่อาจารย์จะทำให้เนี่ยเป็นพิธีปลูกหุ่นหรือเราเรียกกันว่าเสน่ห์ยาแฝด
อืม
ซึ่งพิธีนี้นะครับคุณเก๋ยอมทำใส่สามีตัวเอง เพื่อที่จะดึงจิตสามีกลับมาที่บ้าน นะครับแต่ก็ไม่น่าเชื่อครับระยะเวลาผ่านไปสามวัน
ครับ
คุณบอลกลับมาที่บ้านจริงๆนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปร่างกายคุณบอลนะครับเริ่มเปลี่ยนไป ตัวคุณบอลเนี่ยร่างกายเริ่มผอมลงเรื่อยๆหน้าตาเริ่มหมองคล้ำผิวหนังเริ่มไหม้เกรียมไปเรื่อยๆทางคุณเก๋ครับเกิดความไม่สบายใจจึงรีบกลับไปที่ตำหนักนั้นเพื่อขอให้อาจารย์นะครับถอนของที่ทำแต่ทางอาจารย์นะครับแจ้งกลับมาว่าถ้ามึงถอนมึงเสียสามีมึงไปแน่
อ้อ ครับ อืม
พร้อมบอกว่าที่ผัวมึงเป็นแบบนี้เพราะของที่กูทำกับของของฝั่งนั้นมันตีกันอยู่
ครับ
ฝั่งนั้นมันก็ทำของใส่อยู่ไม่ยอมหยุด คุณเก๋พอรับฟังจากอาจารย์แล้วครับก็ขอวิธีจากอาจารย์เพราะอยากจบเรื่องนี้อยากให้เรื่องเนี้ยมันจบสักทีไม่อยากให้มันยืดเยื้อไปมากกว่านี้
อืม
นะครับอาจารย์อ่ะจึงบอกว่าถ้ามึงอยากจบ มึงไปหาตัวผู้หญิงคนนั้นให้เจอว่ามันเป็นใคร
ครับ
แต่กูจับได้ว่ามันอยู่ในออฟฟิศเดียวกับผัวมึงนั่นแหละ แล้วมึงเอารูปมันมาให้กูเดี๋ยวกูจัดการมันให้มึงเอง ถ้ามึงอยากที่จะจบเรื่องนี้และมึงยอมจ่ายกูมากพอ ครับ คุณเก๋เนี่ยอยากจะจบเรื่องนี้นะครับก็เลยทำตามที่อาจารย์แนะนำโทรไปหารุ่นน้องคนเดิมที่สนิทกัน
อ้อ
แต่รอบเนี้ยคุณเก๋บอกรุ่นน้องว่า พี่รู้แล้วนะว่าบอลมีมือที่สาม และพี่ก็รู้ว่าเป็นคนในออฟฟิศ
ครับ
แต่พี่อยากรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครรูปร่างเป็นแบบไหน
อืม
และน้องไม่ต้องโกหกพี่นะเพราะพี่รู้เรื่องทั้งหมดแล้ว
ครับ
ตัวรุ่นน้องอะครับเห็นว่าคุณเก๋เนี่ยรู้เรื่องทั้งหมดแล้วก็เลยไม่อยากจะโกหกต่อไปจึงยอมบอกคุณเก๋ว่าคุณบอลนะครับกำลังคบกับใครอยู่หรือแอบกำลังแอบนอกใจคุณเก๋อยู่
อืม
คุณเก๋นะครับจึงขอให้รุ่นน้องรุ่นน้องเนี่ยส่งรูปคุณนิดมาให้นะครับหลังจากนั้นนะครับที่รุ่นน้องส่งรูปให้คุณเก๋มาแล้วเนี่ยคุณเก๋ก็เอารูปนั้นส่งให้อาจารย์
ครับ
นะครับและอาจารย์เนี่ยเอาไปทำพิธีกรรมบางอย่างนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับคุณนิดอะหายจากที่ทำงานไปเกือบสองเดือนเต็ม
อ้อ
และไม่มีใครสามารถติดต่อคุณนิดได้เลยจนกระทั่งครับ เอช อาร์ เห็นว่าคุณนิดเนี่ยขาดงานไปค่อนข้างนานจึงไปรื้อหาแฟ้มคุณนิดครับที่มาสมัครงานจนไปเจอเบอร์คุณแม่ที่เป็นเบอร์ฉุกเฉินที่คุณนิดลงไว้
ครับ
เอช อาร์ ครับก็เลยโทรติดต่อไปที่คุณแม่คุณนิดแต่ปรากฏว่าคุณแม่แจ้งว่าคุณนิดครับเสียชีวิตแล้ว
อ้าว
และเพิ่งฌาปนกิจศพไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ครับ
แต่ในเวลาเดียวกันนั้นนะครับคุณบอลเนี่ยเริ่มสังเกตว่าภรรยาตนเองอะครับเปลี่ยนไปเริ่มพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนคนไร้สติ
อืม
จนมาวันหนึ่งอะครับคุณเก๋ที่เป็นภรรยาคุณบอลเนี่ยเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้คุณบอลฟังเพราะว่าตัวคุณเก๋เองอะรู้สึกว่าตัวเองจะอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นาน
ครับ
นะครับหลังจากวันนั้นเนี่ยคุณเก๋ครับหลังจากบอลฟังทุกอย่างหมดแล้วคุณเก๋มีอาการหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับคุณเก๋ชอบเดินออกไปนอกบ้านแบบคนไร้สติเดินแบบล่องลอยเหมือนคนไม่รู้จุดมุ่งหมายนะครับ
อืม ครับ อืม
และที่หนักไปกว่านั้นคุณเก๋ครับมักจะเดินไปหยิบน้ำแดงที่คนเอามาไหว้ที่ศาลในหมู่บ้านมากินเป็นประจำจนรปภที่หมู่บ้านนะครับต้องคอยโทรหาคุณบอลให้รีบกลับบ้านมาดูคุณเก๋อย่างด่วน
ครับ
ตัวคุณบอลนะครับไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะเริ่มแก้ไขอะไรยังไงเพราะว่าตำหนักที่คุณเก๋ไปอะครับคุณบอลก็ไปมาแล้วแต่ปรากฏว่าตำหนักนั้นอะปิด
อื้อฮืออืม
และตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นบ้านคนไปแล้ว
ครับ
คุณบอลนะครับก็เลยเริ่มหาฟังเรื่องคุณไสยจากทางช่องทางต่างๆครับจนมาเจอเรื่องที่ผมเล่าในรายการนี้นี่แหละครับคุณบอลจึงติดต่อกลับมากลับมากลับติดต่อติดต่อมาหาผมเพื่อขอเข้ามาแก้ของที่สำนักนะครับหลังจากที่คุณบอลเนี่ยเข้าที่สำนักแล้วและทำการวิธีแก้ของไปแล้วครับท่านพระครูท่านทำพิธีแก้ของให้คุณบอลนะครับแล้วก็เล่าเรื่องบางอย่างให้คุณบอลฟังว่าตัวคุณบอลเนี่ยโดนลุมทำของใส่
อ้อ
โดยผู้หญิงสองคนส่วนของที่ทำใส่นั้นนะครับเป็นการปั้นหุ่นเอาหุ่นสองตัวมาผูกกันหรือที่เราเรียกกันว่าเสน่หยาแฝด
ครับ ครับ
ทั้งสองคนเนี่ยทำของแบบเดียวกันใส่คุณบอลแต่ของที่ทำอะครับมาจากตำหนักคนละตำหนัก
อืม
ครับและหลังจากที่คุณบอลทราบเรื่องเนี่ยคุณบอลก็พอจะจับต้นชนปลายได้ครับว่าใครเป็นใครและใครคนทำคุณบอลนะครับก็ได้สอบถามท่านพระครูถึงวิธีที่จะช่วยเหลือคุณเก๋
ครับ
ให้ตัวคุณเก๋นะครับหายจากสิ่งที่คุณเก๋เป็นอยู่ในตอนนี้
อืม
แต่ท่านพระครูครับท่านก็ได้แต่บอกว่าให้หมั่นไปทำบุญนะตามมูลนิธิหรือบริจาคสิ่งของบ่อยๆมันอาจจะช่วยบรรเทาได้แต่ท่านพระครูท่านก็บอกว่าท่านน่ะไม่สามารถแก้อะไรให้คุณเก๋ได้
ครับ อืม
เพราะว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันเป็นวิบากกรรมที่คุณเก๋ครับต้องได้รับจากการที่คุณเก๋เข้าไปเกี่ยวข้องกับคุณไสยมนต์ดำ
โอ้โฮ ครับ
และไม่ว่าใครก็ตามครับไม่อาจหลีกเลี่ยงกรรมที่ตัวเองทำไปได้
ครับ
และการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำนั้นนะครับทุกคนที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเนี่ยก็ต้องยอมรับถึงผลที่มันจะตามมา
อ้อ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเลือกที่จะทำครับ
ครับ
ครับในเรื่องมีประมาณนี้ครับคุณนัท
โอ้โฮ ใจหายใจคว่ำ อันนี้พูดตรงๆนะ เอ่อ คุณนที เล่าไปถึง เก้า นาทีกับอีก ยี่สิบเก้า วินาทีฮะ
โอ้นิดเดียว
โอ้ คิดว่าไม่ทันแล้วฮะ คิดว่าไม่ทันแน่นอน โอเค เรื่องราวทั้งหมดประมาณนี้
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ย
ครับ
กับสิ่งที่เกิดขึ้น ในเรื่องเล่าของคุณนทีฮะ มีอยู่สามคน
ครับ
มีคุณบอล คุณเก๋ คุณนิด เข้าใจว่า
ใช่ครับ
คุณนิดเนี่ยทำของใส่คุณบอล เพราะว่าอยากจะได้คุณบอลมาครอบครอง แล้วสุดท้ายพอคุณเก๋รู้
ครับ
คุณเก๋ก็ไปทำคุณไสยใส่คุณบอลอีก เพื่อที่จะให้ แฟนตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ พอไปทำแล้วรู้สึก ผมว่ารู้สึก รู้สึกผิด ก็เลยจะไปหาหมอคนที่ทำเนี่ย ให้ถอนของออกถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ทันแล้ว ก็ต้องเป็นไปตามนั้น
ใช่
แต่ทีนี้หนึ่งสิ่งก็คือที่อยากรู้มากเลยว่า คุณนิดอะ เขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรอะครับ
อ่าจากที่คุณบอลเล่าให้ฟังอะครับตัวรายละเอียดเนี่ยคุณบอลเขาบอกว่า ทางคุณแม่คุณนิดเล่าว่าคุณนิดอะครับมีอาการป่วย แล้วก็กลับไปนอนที่บ้านประมาณเดือนหนึ่งและเสียชีวิต
ครับ
แต่คุณแม่ครับเขาไม่ได้บอกว่าป่วยเป็นอะไรเขาบอกเอช อาร์แค่ว่าคุณนิดกลับมาบ้านประมาณเดือนกว่า
อ้อ
มีด้วยอาการป่วยครับและเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วฌาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อันนั้นนั่นเป็นสิ่งที่คุณแม่ครับบอกทาง เอช อาร์ มาแต่คุณแม่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าคุณนิดป่วยเป็นโรคอะไรหรือว่า
อื
อ่าเป็นอาการแบบไหนที่เสียชีวิต
ม ครับ แล้วคุณเก๋ปัจจุบันเนี้ยครับ
ครับ คุณเก๋ปัจจุบันนะครับคุณบอลก็ยังดูแลอยู่ครับแต่ อืมคุณบอลก็บอกอาการคือหนักอะครับก็ คุณบอลก็ต้องพาไปส่งโรงพยาบาลศรีธัญญาเป็นประจำประจำเหมือนกัน
อื้อฮือ
เพราะว่าคุณบอลบอก เออบางทีอะคุณบอลก็เอาไม่อยู่เวลาคุณบอลไปทำงานหรืออะไรเงี้ยถ้าพูดตรงๆครับอันเนี้ยคือตอนเนี้ยคุณเก๋ก็อยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละครับ เพราะคุณบอลเอาไม่อยู่เพราะว่าเวลาคุณบอลไปทำงานอ่ะคุณเก๋เขาจะไม่อยู่ที่บ้านเลย
ครับ
บางครั้งเดินออกประตูป้อมยามไปครับแล้วยามต้องคอยจับตัวไว้บางทีแบบเดินออกไปเข้าบ้านคนนั้นคนนี้คืออาการเขาแบบ ไม่เป็นตัวเองอะครับ บ้านไหนเปิดอยู่คือเขาเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปนั่งในบ้านคนอื่นแล้วคือคุณบอลอ่ะก็ต้องเป็นคนที่แบบรับสายแล้วต้องวิ่งกลับมาบ้านเพื่อพาพาคุณเก๋เข้าบ้าน
อืม อืม
แล้วตัวน้ำดงน้ำแดงอะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะคุณบอลเล่าให้ฟังว่าคุณเก๋อะไม่ได้กินแค่น้ำแดงครับคุณเก๋กินของเซ่นไหว้ทุกอย่างเลยที่อยู่ในศาล
อืม โอเค
ครับคุณบอลเขาเลยแบบไม่ไหวฮะเขาเลย
อืม
ยอมที่เอาคุณเก๋อะไปอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อให้คุณเก๋อะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยดีกว่า
ครับ เอาจริงๆ
ครับ
นะ ผมมีความรู้สึกว่า คือตอนเนี้ยโอเคแหละ คุณบอลก็พยายามพาคุณเก๋ไป ไปถอนของออก ถ้าเชื่อแบบนั้นนะ แต่ว่าเขาก็รักษาทางการแพทย์ควบคู่กันไป
ครับ
ทีนี้เนี่ย เอ่อ หมอคนที่ทำเขาบอกว่าแก้ไม่ได้ เพราะว่าคุณเก๋เขา เขาเหมือนกับขาข้างนึงเขาเหยียบเข้ามาแล้วอะ มันก็ถอนออกยากด้วยความที่อาจจะเป็นกรรมของเขาที่เขาตัดสินใจทำในเรื่องราวของคุณไสยมนต์ดำถูกไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็คุณบอลน่ะเล่าให้ผมฟังว่าตอนที่คุณบอลไปที่ตำหนักที่คุณเก๋ไปทำของอะครับ ชาวบ้านแถวนั้นน่ะเล่าให้ฟังว่าคืออยู่ดีๆอ่ะ อาจารย์ที่อยู่ที่ตำหนักนั้นน่ะก็เหมือนแบบเดินโวยวายออกมาแล้วญาติเขาก็เหมือนพาไปต่างจังหวัดแล้วก็หายไปเลยตั้งแต่วันนั้นแล้วบ้านก็คือขายทิ้งไปเลย
อืม
ชาวบ้านก็บอกว่าคือช่วงหลังนะครับเหมือนอาจารย์ที่ตำหนักนั้นอ่ะไม่รู้ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันคือเขาจะแบบ โวยวายทุกคืนนะครับเหมือนแบบเสียงดังทุกๆคืนเลยแล้วคืนคืนที่ก่อนหายไปคือเขาวิ่งออกมาจากบ้าน
ครับ อืม
ครับ
เอ่อ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาไปโดนอะไรมาหรือว่า ด้วยสาเหตุอะไร แต่ว่าหนึ่งสิ่งพอฟังถึงตรงนี้แล้วอ่ะ
ใช่ครับ
มีความรู้สึกว่าเอาจริงๆคุณเก๋เขาเป็นผู้ถูกกระทำเหมือนกันนะ โดยที่เขาไม่รู้อิโหน่อีเหน่อะไรด้วยเลยอ่ะ
ใช่คือจริงๆท่านพระครูท่านก็ท่านก็บอกคุณบอลตามตรงครับว่าท่านก็สงสารนะเพราะว่าคุณเก๋เนี่ยเขาก็ก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะเขาจะได้สามีคืนแต่สิ่งที่คุณเก๋ทำอะครับ มันเป็นวิธีที่มันผิดแล้วคือต่อให้เราทำโดยสุจริตใจหรือว่าเราทำโดยที่เราป้องกันตัวแต่เราเกิดเราไปโยกคุณไสยมนต์ดำแล้วอะครับ
อืม
มันไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือเข้าไปแก้อะไรที่สิ่งที่มันเกิดตามมาได้เลย
ครับ โอ้ ก็ อย่างที่บอกคือต้องต้องเข้าใจหลายคนที่พอฟังแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับคุณเก๋เลยอะกับการที่จู่ๆแล้วโดนแย่งไปแล้วก็ แน่นอนแหละฮะว่าเขาก็อยากได้คืนมาเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยในบริบทของการเอาคืนมาดันเลือกวิธีทางผิดไปหน่อยนึง แต่
ใช่ครับ
คือถ้าให้มองในโลกของมนุษย์เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ยุติธรรมเหมือนกันเนาะ คุณเก๋เนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างที่เราคุยกัน แต่ว่าทำไมคุณบอลไม่เห็นเป็นอะไรเลยอ่ะ คุณบอลปกติเลยอ่ะนึกออกปะ
ครับ
โอ้ แต่ว่าถ้าเราเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอครับ
ใช่ครับเพราะถ้ามองในมุมคุณบอลนะพี่นัทก็คือคุณบอลเนี่ยเขาก็เป็นผู้ถูกกระทำโดยที่ครั้งแรกเนี่ยก็คือถ้ามองในเรื่องของคุณไสยเนี่ยครั้งแรกคือเขาโดนทำคุณไสยโดยที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้เต็มใจ
ขอบคุณ อืมอืมอืม
แล้วมาโดนทำรอบสองอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมแต่ก็ถูกกระทำทั้งคู่เอาจริงเนาะ
ใช่ครับ
ก็ไม่ เออเอาขอบคุณพี่ณัฐีมากนะครับกับเรื่องจุดจบของมนต์ดำครับ
ครับขอบคุณครับพี่นัท
ครับสวัสดีครับ
ครับ